อากาศยามเย็นๆ ประมาณเกือบ 2 ทุ่มมาฝาก อากาศขณะนี้สดชื่นแจ่มใสค่ะ แล้วก็เป็นบรรยากาศของชนบทค่ะ เอามาให้เพื่อนๆดู อันนี้ก็เป็นต้นแอปเปิลเด้อค่ะ เป็นต้นแอปเปิลค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นแอปเปิลกำลังงาม อันนี้ข้าวโพดเพิ่นก็เก็บไปแล้ว อันนี้ก็เหลือต้นผักกาด บ่แม่น ต้นกะหล่ำค่ะ ทางนี้ก็เป็นดอกไม้ ดอกไม้สวยๆ ยามเย็น บรรยากาศยามเย็นของอังกฤษ เวลาอีก 10 นาทีก็ 2 ทุ่มค่ะ